สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ วิธีปราบยุงนะคะ ใบตะไคร้หอมนะคะที่มนปลูกไว้นะคะ ทั้งตะไคร้หอมตะไคร้ไม่หอมอ่ะ ตัดเอามาตากแห้งแล้วก็รมควันแป้งร่ำเลยนะคะ FC เป็นวิธีไล่ยุงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องใช้ยากันยุงฉีดพ่นนะคะ เอาใบตะไคร้ตากแห้งนี่แหละรมควันเลยนะคะ ยุงเยอะดีนัก เวลาลุมนี่โอ้ยมาเป็นร้อยเป็นพันตัวมาลุมกัดกัดแบบไม่เกรงกลัวเลย แป้งร่ำ <laughs> แป้งร่ำโดนลมควัน ลมควันซะเลยนะคะ ยุงเยอะ หมดไหมยุงทีเนี้ย หมดไหม ยุงไม่กัดแป้งร่ำแล้วนะคะ แต่มากัดน้องมนแทนนะคะ มันหนีควันมากัดน้องมนแทน เดี๋ยวน้องมนไปทำเมนูมื้อค่ำก่อนนะคะ FC วันนี้จะมีเมนูมื้อค่ำอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะน้องมนก็จะทำเมนูมื้อค่ำที่ง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆ แล้วก็ทำแบบง่ายๆทำแบบบ้านๆด้วยนะคะ เมนูนี้ก็คือเมนูไข่ตุ๋นนะคะ น้องมนก็จะทำด้วยวิธีตุ๋นใส่หม้อนะคะ เรียกว่าไข่ตุ๋นใส่หม้อนะคะ ก็ทำแบบบ้านๆนะคะ ก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็เตรียมไว้แค่ไข่ไก่นะคะ จะกี่ฟองก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ มีสมาชิกทานเยอะก็ทำเยอะ มีสมาชิกทานน้อยก็ทำน้อยนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ก็จะมีไข่ไก่แล้วก็หอมซอยนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมไทยนะคะ กระเทียมนี้เราก็จะเตรียมไว้นะคะ เจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมๆ เพื่อที่จะมาโรยหน้าไข่ตุ๋นนะคะ วิธีทำก็คือทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาชมวิธีทำพร้อมกับน้องมนเลยนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ไข่ตุ๋นใส่หม้อนะคะ
เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ ให้เหลืองหอมพอดีพอดีนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนเริ่มแรกเรา น้องมนก็จะทำกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมไว้ก่อนนะคะ เอาไว้โรยหน้าไข่ตุ๋นนะคะ กระเทียมเจียวนี่ก็ เจียวแบบเหลืองพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องให้เหลืองมากหรือไหม้มาก เดี๋ยวจะขมนะคะ พอ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่ชามเอาไว้นะคะ ค่ะ หลังจากที่ทำกระเทียมเจียวตักใส่ชามไว้แล้ว น้องมนก็จะนำน้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ประมาณ1ชามหรือ1ถ้วยนี่แหละ ก็มาเทลงใส่กระทะต่อเลยนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ พอนำซีอิ๊วขาวกับผงปรุงรสมาปรุง กับน้ำแล้วก็นำไข่ไก่นะคะ ที่น้องมนทำใส่ชามเตรียมไว้แล้ว เอามาใส่ลงในน้ำในกระทะเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำในกระทะเดือดนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วก็ตีให้ไข่ไก่ให้เข้ากันเลยนะคะ ไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ ตี ให้ผสมรวมกันให้เข้ากันเลยนะคะ ให้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ใช้ส้อมนะคะ ตีไข่แดงกับไข่ขาวกับน้ำนะคะ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย พอไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันดีแล้วนะคะ น้องมนก็จะปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ รอให้ไข่สุกนะคะ พอไข่เริ่มใกล้สุกแล้วก็เติมพริกไทยลงไปนะคะ โรยหน้าลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็โรยหอมซอยนะคะ ที่น้องมนเตรียมไว้นะคะ ถ้ามีผักชีด้วยก็ใส่ด้วยนะคะ แต่น้องมนไม่มีผักชีก็มีแต่หอมก็เลยใส่แต่หอมซอยนะคะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ มาเปิดฝาออกพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ สุดท้ายก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวแล้วก็ หอมซอยอีกหน่อยนึงนะคะ สังเกตดูไข่ตุ๋นจะเด้งดึงเด้งดึงในหม้อกระทะเลยนะคะ เด้งดีมากๆเลยนะคะ น่าทานมากๆค่ะ กลิ่นหอมนะคะ ไข่นี่เด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไข่ตุ๋นใส่หม้อค่ะ คลิปนี้น้องมนต์ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปจนจบค่ะ มาทานเมนูมื้อค่ำกับน้องมนต์นะคะ ไข่ตุ๋นใส่หม้อนะคะทำง่ายง่ายนะคะ แค่มีไข่ไก่ติด ตู้เย็นไว้ก็ทำได้แล้วนะคะ เด้งมากๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นใส่หม้อ เนื้อเด้งๆนะคะ รสชาติหอมอร่อยจ้า